สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไม่ อ๋อผมเริ่มคลิป สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Fig Gamer XD นะครับ แล้ววันนี้มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Skibi Defense นะครับ อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ <coughs> ไอ วันนี้ผมไม่ไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแจกสูตรลง Chapter 4 นะครับ เซตก็ประมาณนี้เลยนะครับ Silver Cameraman Leprechaun Cameraman อันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ เอาตัวฝ่ามือไปแทนก็ได้ แต่ตัวฝ่ามือก็ไม่สำคัญนะครับ เอา Leprechaun เอาตัวไหนไปได้เหอะ ตัวเริ่มเกมเป็น Silver นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เก็บเงินวาง Large Laser นะครับ ประมาณนั้นเลยครับ เรามาลง Chapter 4 กันนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไป โซโล่นะครับ ไปกันเลยนะครับ เซตก็ประมาณนี้นะครับ มีไททัน2ตัวนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเค pause ก่อนนะครับ ผมจะวางตัว โอ้ย map ไม่โหลดอีก โอเค วางตัว Silver ไปนะครับ โอเค pause ในคอมก็กด Z นะครับ ในโทรศัพท์หรือใน iPad ก็จะมีปุ่ม pause อยู่ตรงนี้นะครับ เปิด auto skip wave กับวิ่งไปเลยละกัน ไป เอา2ไปเลย auto max unit เลยก็ได้ เดี๋ยวช่วงนี้มันจะไม่ไหวนะครับ ตอนต้นเกมมันจะไม่ค่อยไหวนะครับ โอเค อัปเกรด โอเค พออัปเกรดเป็นแล้วนะครับ เราก็เก็บเงินวาง Large Laser นะครับ อย่าเพิ่งวาง Leprechaun นะครับ ต้องรีบทำตอนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคูณ5ยังฟรีอยู่นะครับ ไปวางเล็ก Large Laser เลยนะครับ ตอนนี้ wave ที่ 12 แล้วนะครับ ผ่านมาอย่างไวเลย โอเค วางลากเลเซอร์ตัวต่อไปครับ ลากเลเซอร์วางได้แค่ 3 ตัวนะครับ หรือถ้าคุณมี game pass อะไรวะ นั่นแหละ game pass เร่งความเร็วไปคูณ 5 ก็นั่นแหละครับ สบายใจได้ทำ chapter 4 ได้คนเดียวนะครับ โอเค อัปเกรดแล้วก็วาง ต่อไปนี้ให้เราเก็บเงินเพื่ออัปเกรดลักเลเซอร์หรือพออัปเกรดเสร็จแล้วแล้วก็วางไออัปเกรด Titan Speakerman เลยนะครับ อ๋อ หรือลบ อัพคูณ 4 เลยละกัน อัปเกรดอนะครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนสายรวยนะครับ ส่วนคนสายฟรีก็เก็บเงินซื้อเอานะครับ โอเค เงินน่าจะพอวางอันนี้ได้ละ อัปเกรด Titan Speakerman นะครับ ไปวางกัน มาตัวอย่างใหญ่ วางเลยกัน ก็อัปเกรดลักเลเซอร์ต่อนะครับ ส่วนนี้จะใช้ไม่ได้สำหรับใครบางคนนะครับ โอเค ลากเลเซอร์เต็มแล้วตัวหนึ่ง สองตัวละ โอเค ต่อไปนี้วางอัปเกรดแทน Cameraman เลยนะครับ เพราะว่ามันจะดีมากๆ แท่น Cameraman ดีกว่าแท่น Speakerman เพราะว่ามันโจมตีได้ในทีเดียว แต่แท่น Speakerman ต้องแบบผัดกันโจมตีก็คือแบบยิงปืนทีนึงแล้วปล่อยคลออีกทีนึงไม่ได้นะครับ โอเค แม็กละ คูณ5เลยแล้วกัน เพื่อความเร็วครับ โอเค ขั้นต่อไปของอัปเกรดไททัน2ตัวนี้คือแพงมากนะครับ 1.5 ล้านกับ ไม่ใช่มัน1.5 ล้านแหละ 1.5 ล้านกับ 1.2 ล้านนะครับ แล้วก็วางเลยไปคอนเลยนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องวางก็ได้นะครับ เพราะว่าปลายเกมเราก็ไม่ต้องขายตัวนี้แล้วก็ไปวางตรงอื่นเหมือนกันนะครับ มีตัวหลุดไหมไม่มีนะ จุดนี้ฟาร์มเงินได้ดีมากเลยนะครับ ขอเอาปกคลิปหน่อย ปกคลิป มาแล้ว เตรียมพอสเลยนะครับ ถ้ามันไปตรงนี้เมื่อไหร่ก็พอสเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เตรียมพอสเลยนะครับ ต้องใช้พอสเป็นหลักนะครับตอนนี้ โอเคพอสไป โอเคโห พอสค้างไว้รูปเท่มากครับ ปกคลิปได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละโอเคขอปกคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคผมไปถ่ายคลิปเสร็จแล้ว โอเคฮะหลังจากนั้นให้เราขายไททันทุกตัวแล้วก็ขายลักเลเซอร์ไปด้วยนะครับจะเป็นตัวทำ damage นะครับ โอเคแล้วให้เราไปวางตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเตรียมการ อย่าลืมเปิด Auto Max Unit ด้วยนะครับขี้เกียจอัพโอเค ตรงนี้แล้วก็วางลักเลเซอร์ดักไว้ตรงนี้ด้วยครับ มันจะพอดีนะครับ ผ่านทุกครั้งแน่นอนครับ มา ครับเลือดลดเยอะมาก 3 2 1 0 เรียบร้อย ผ่านนะครับได้เครดิตมา 6,000 โคตรเยอะเลยนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับ